Avengers!
พี่พีเอาละพี่ซีดเบเกตตอนนี้เราก็กลับกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV และก็มาอยู่กันใน Roblox map Marvel Infinity ซึ่งก็เราก็เคย cast กันมานานแสนนานแล้วแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยกูรู้สึกติดใจในภาพมันที่สวยมากๆก็เลยแบบว่าไปทำการฟาร์มแล้วก็ซื้อตัวละครต่างๆนานามากมายเลยแล้วก็ทำให้รู้ว่าเกมนี้มันโคตร pay to win เลยพี่พีก็เลยถอดใจเลิกกันไปเลยก็เลยแบบว่าเออไหนๆกูก็เติมซื้อช็อปพวกพวกแบบว่าห้อง วี ไอ พี มาแล้วก็มาลองเล่นกันหน่อยดีกว่านะนะโอเคนะครับตอนนี้ผมเป็นทางด้านของทอแล้วก็เออเบเกตเป็นตัวเฮียอะไรวะน่ะ
ผมเป็นแดร็กแต่มันมีแค่ท่าต่อยมันมีแค่ต่อย
อ้าวมีแค่ต่อยกันเด้อโอเคพวกเราเราจะนัดเจอกันที่หลุมเฮียนี่นะโอเคไหมฮะ
พี่เก็ตต่อย โอเคกำลังไป
เออมาบินไปหาเลย
เนี่ย
นี่แดร็กเอง
เบเกตจะสู้พี่เออ
มันมีแค่ต่อยมีแค่ต่อย
เดี๋ยวกูก็บลิงมีธานอสก็ให้หรอกไอ้น้องอย่าไปยุ่งกับบินหนีกูบินหนีเลย
อืม ต่อยเบาต่อยเบาด้วยต่อยโคตรเบาเลย
อย่าเมื่อกี้ กูขอทาน
โอ้ยเชี่ยงเปิดไบฟอสเลย
โอ้
เปิดสะพานไบฟอสเลย ลงมาที่เดิม
ลงมาที่เดิม
เปิดเป็นไง
ไม่จะไปฟอสอะไรเลย
พี่มึงเล่นอะไรอ่ะเดอะฮักเออ
เขาเล่นเดอะฮักแต่ต้องทำให้เขาโมโห
อืมเดอะเฮียอืมยายกูโมโห
นายโมโหดิไอ้โมโหของนายอ่ะ
เฮียกูโกรธแล้ว
โอ้ย
กูพาไปเลย โยนลงมาที่เดิม
กลับร่างเดิม หายโกรธแล้วตอนเนี้ยเล่นจิงช้าสวรรค์สนุก หายโกรธแล้ว
เอ้ยมาสู้กันดีกว่าน้องเริ่มจากใครดีเข้ามาหากูเลย
ได้เลย เราจะไปเกตแล้วกันเราจะ
เขาขอร้อง
โอ้ยตายเลยเข้ามามึงอ่ะ กูอ่ะถึกยิ่งรับ damage ยิ่งโกรธ ยิ่งโกรธยิ่งเก่ง เดินเข้าไป
เล่นเป็นท่าเดียว ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน
เฮ้ยยืดหดยืดหด ยืดหดหลบ
มันมันมันสามารถใช้ท่าบลิงมีธานอสได้ด้วยว่ะ
ไหนลองใช้ดิ
บลิงมีธานอสเอ้า
มึงสู้กูไม่ได้แล้ววะแพ้ละ
กูยังไม่ทันได้สู้มึงเลยซ้ำไอ้เชี่ย
เขายังไม่ทันได้สู้กับพี่เลยซ้
เชี่ย
ปัญญาอ่อนเช
เฮ้ยี่เชี่ย
ยปัญญาอ่อน
ไอ้โอ้ยเหี้ยทำไมกูกระจอกขนาดนี้ไม่ได้กินอีกเรื่องควายเนี่ยนะยิ้มเลยนอนยิ้มเลย
ไอ้ที่กูมี Doctor Strange ด้วยนะกูบอกไว้ก่อนไอ้น้อง
ำเฮ้ยมีตันนอตมั้ย
ธานอสอะไม่มีธานอสกูบอกกันเลยแม่งโคตรเทพทูเลยเว้ยมึงต้องแบบมึงต้องแบบว่าเติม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 
ใช่ Infinity Stone แต่ละชิ้นเสีย Robux แล้วนะ
อืมกระสุนนาตาชา
กระสุนปัญญาอ่อนกระสุนปัญญาอ่อน
โอ้
กูตัวเทพทูได้เหี้ยโง่ยบิงหมีธานอส
อืม ขอร้องเอว
Lightning
ไปเกตวิ่งอะไรไปช่วยไปเกต
วอ ไอ้เหี้ยกูเปลี่ยนตัวก่อนไอ้น้องเจอ Doctor Strange กูเหี้ยเดี๋ยวกูก็หยุดเวลาเขาให้ย้อนเวลา
Five minutes later.
โห skill เยอะชิบหายไอ้เหี้ยเฮ้ยเบเกตอะเบเกตดูนี่เปิดประตูวาเปิดเปิด
นั่นนะ
เปิดเลยประตูวาเปิดประตูวา
กูเห็นพวกมึงกำลังยืนทำอะไรโง่อยู่สองคน
โอ้ย
เลย
เข้าไปไหนอะ
เอาเข้าไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวกูเปิดวาร์ปไปหามึงบีเปิดประตูวาร์ปเลยไปไปเก็ต
เข้า ไม่ได้
เฮ้ย ด็อกเตอร์
เอ้า
หายไป
เข้า
โบโบโบ
เดี๋ยวผมบล็อกให้พี่บุ๋ม
เฮ้ยไปเก็ตบล็อกมัน
หลังเราหลังเรา
ไอ้กัน ป้องกัน ป้องกันไอ้หยุดเวลา
โอ้ยโดนยืนหมดเลย
Time explosion
เฮ้ย โอ้ ไอ้เหี้ย damage เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเกือบตายแล้วเออ
อืมสไปเดอร์แมน เราจะลงทำไมกูไม่เข้าใจเรื่องกูมีร้อยเดียวเองเนี่ย อืมสไปเดอร์บันไลกัน
หยุดเวลา
ทำไมไม่
เฮ้ย
ทำไมโดน
อืมไม่โดน สไปเดอร์บันไลกัน
ไอพี่อะไรกูมานากูมานาจะหมดไอ้เหี้ย
มานาพี่เต็มไปนะสไปเดอร์บันไลกัน Electric Arrow ช็อตหนีอ้อย กูตัวกูเปิดตัว
พูดเหี้ยอะไรออกมาวะ
ช็อตเลยเฮ้ยระเบิด เจี๊ยเจ็บดิ smoke
เขาไปเขาไป
ยี่ ไป ล้างโต
ไอ้เหี้ย เหี้ยปัญญาอ่อนเลย ลงมาจากตรงนั้น ลงมาจากตรงนั้นเดี๋ยวนี้
อย่าไม่ตายเลยเหี้ย
ช็อต ช็อตลงมาเลย
กูทำเหี้ยอะไรได้บ้างเนี่ย
แมงมุมซีดไอ้เหี้ยหยุดเวลาหาจินซี
ขอร้อง อูตายไปแล้ว
ที ดาวดาวไฟเล่นโกคูเคียวจิโร่ไอ้น้อง
เอ้าจอกูสั่นไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอะ
ไม่ได้ยินหรอกมึงอยู่ใน mirror dimension ที่เขาว่ากันน่ะ ตีตี ต
ไอ้เชี่ยนี่มึงหยุดดิ
ีตี
แล้วกูจะวิ่งมาถึงยังไงนั่นน่ะ
เรนโกคูเขียวจิโร่
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรจะเฮ้ยอะไร
มึงเลยกูบินเข้ามาโอ้โหไกลขนาดนี้เลยถ้ามันไกลขนาดนี้ก็ต้องตรงนู้นแหละ
ไหนมึงอยู่ไหนวะ
เขาอยู่ตรงเสาเสาเนี่ยเสาเนี่ย
อื ม
เฮ้ยมันไปไกลยังวะ
โอ้ยฉัน
บินขึ้นไป
สลิงมันเลยกัน
กูอยากตายละ อืมแน่จริงกล้ากู
ลากไปไหนก็ได้มันไกล
อืมสลิงบันไลกัน
อืม
พวกมึงไม่ปัญญาอ่อนใช่ไหม
อืม
อืม
ลีตัวเลย ลีตัวเลยดาบชีเลยเล่นโกคูบุนี้ เน็กฟิวรี่
นิกฟิวรี่
อืมกูอยากต่อยกับมึงว่ะไอ้มนุษย์ธรรมดา
โอ้ยไม่มีอะไรนอกจากต่อยเลย เชี่ยต่อยเลยเฮียสำไหนวะ
เราจะสแตนกับพี่อะไรมึงเป็นไปได้ยังไงวะ แล้วกูต่อยสวนไม่ได้ด้วยอะไร โยนโอ้ยโหดเลย ให้กูต่อยมึงได้นะ
เฮ้ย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 
อืม
โอ้ยโอ้ย ตายเลย
Sprint hook pistol
พี่โซ่
แกมีปืนโอ้ย
กูตายล่างแล้ววะ
ไอ้น้อ งเชี่ยเชี่ย
ถ้าคือพี่อะไรยิงกูจะตาย
เชี่ย เชี่ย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 
อืมอะไรทำอะไร
เฮ้ยโอ้ยแก sprint หลบหนีแกหลบหนี แกหลบหนีแบบหน่วยเชียว
เราจะซื้อมาเยอะทำเฮียอะไร skill เนี่ย
ไอ้ยังไม่
แย่แย่
Five minutes later.
โอ้ยบิติกระจก นี่ dimension ก็ไปดีงงเลย
แบบสั่น
อืมเฮียเวทมนต์
เฮ้ยเฮ้ยเชื่อกูแย่ละ
อะไร
มัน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 ขัดข้อง มันติดอยู่ในมิติกระจก
ธนูพี่มันอยู่ไอ้
มันแย่แล้วมึงมันยืด
ไอ้พี่เอาให้ออกแบบมันยาวที่สุดเลย ดูนี่มันไปได้มันไปถึงกี่กิโล
ธนูกูอยู่ในมิติกระจกมึงอะ เอาออกมาดิ
มันจะยาวไปถึงไหนวะ
โอ้มันยืดมากเลย
จุดสิ้นสุดเลย
เฮ้ยยังว่าทำไมแกเก่งงี้ออกอาย สลิงยาวพี่เอง ยิงหัว
โอ้ยเชี่ยเชี่ยเกือบตาย
อื มงงอะดิยิงธนู
อยู่ไหนแล้ววะ
ในอิน โอ้โอ้ไม่กี่อย่าลุมดิ มันศักดิ์ศรีอะมันศักดิ์ศรีตัวโตกับตัวไฟยิงหัวยิงหัว
เย็ด
คิดอีกนัดเดียวเขา
แม่เหี้ยระเบิดจักรวาล dimension slash
อ๋อ
เทีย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 เล่นกู
อยู่นานเกิน
บินหนีผู้ชนะผู้ชนะต้องไป ซูเปอร์แมนนี่
เฮ้ยมึงลองบินสูงเลยแบบสูงมากแล้วกูเดี๋ยวกูกูจะดึงมึงลงมาได้ไหม
เขา เขา
เออลองดูดิ
เขาบินไปโคตรสูงเลย
โอเคเราจะมาลองทฤษฎีว่าจะดึงกูลงมาได้ไหมนะ
เออ
เอาละกูบินไปละ หยุดแล้วบอกนะ
โอ้ยสูงมาก
เออโหสูงมากเลยมันมันมันเงยหน้าขึ้นไปไม่ได้แป๊บนึงนะกูลองเปลี่ยนมุมยิง
อะ
เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
อ่า
ได้ปะ
โอ้ยเป้าสีแดงเล็งยิงเฮ้ย
เฮ้ย
เชื่อเขายาวมาก
โอ้ย
ไอ้เชี่ย
เฮ้ยดึงมาแล้วก็ฆ่าเลยเอ้า
ได้ไง
ตัวทาง
เอา อย่างนี้ก็โดนไอ้เหี้ยมองไม่เห็น
อืมหาไม่เจอหาไม่เจอให้ทาย
ไปไหนแล้ววะกูไปไหนละกูบินเล่นก่อนไอ้น้อง
อืม
อยู่ข้างหลัง
อ๋อกูไม่ได้บินนะกูไม่ได้บินนะ
อืม มึงไม่ได้บินมึงมโนตายมึงมโนไอ้น้องเฮ้ย
แล้วด็อกเตอร์สแตงจะกลับมา
บินไปเลยอ่ะ
และแกจะกลับมาในภาคสอง
อะไรอ่ะ
โอเคพี่ที่เบรกเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ opz tv แล้วเกม Marvel Infinity ของเราก็เป็นยังไงกันบ้างครับก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นก็สามารถไป search กันได้ในเอ่อ Roblox นะว่า Marvel Infinity ก็ภาพสวยนะแต่ว่าเกมค่อนข้างที่จะ pay to win มากๆเลยเพราะฉะนั้นในเตรียม Robux ของท่านได้ดีแต่อยากจะเล่นเกมนี้นะนะก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนต้องขอบคุณขอบใจไปแต่เกียรติด้วยจุดนี้ครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
<laughs> ไป